สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวประกันสังคมมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ในหัวข้อการขอคืนเงินผู้ประกันตนเงินสมทบม40 รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
ครับ
อ๋อได้ค่ะได้ได้
พี่อ๋อตอนนี้หลายคนก็สงสัยแหละบอกว่า เอ๊ะทำไมสำนักงานประกันสังคมเนี่ยมีการประกาศลดเงินสมทบไปแล้ว
อา อา
บอกว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ อือฮึ
ถึงเดือนกรกฎาคม มีลดเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 แต่พอไปจ่ายเงินยังเป็นอัตราเดิมมันยังไงกันครับ
ค่ะ ค่ะ ก็พอดีว่าในส่วนของการที่เรามีต้องพูดเรื่องโครงการนี้ก่อนนะว่านโยบายของท่านรัฐมนตรีก็มีความแล้วก็ของรัฐบาลเนี่ยก็มีความประสงค์ที่จะลดอัตราเรื่องของช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าครองชีพให้กับผู้ประกันตนนะคะที่จะเป็นแรงงานกลุ่มแรงงานอิสระก็คือกลุ่มแรงงานของมาตรา 40 นี่แหละเพื่อที่จะให้นะคะผู้ประกันตนเนี่ยมี เงินเหลือเอามาเป็นทุนใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
อืม
เราก็เลยคิดโครงการเรื่องของการลดอัตราเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนของแรงงานอิสระคือมาตรา 40 แต่ปรากฏว่าเราต้องมีขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมาย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการลดอัตราเงินสมทบที่เก็บอยู่ปกติ จึงทำให้กว่าจะผ่านร่างกฤษฎีกามาได้ก็ใช้เวลาพอสมควรทีเดียว ซึ่งตอนนี้ผ่านแล้ว
อืม
นะคะ
ครับ
ผ่านแล้วผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผ่านแล้วนะครับ ก็แล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้สรุปแล้วคือลดเงินสมทบ มี3ทางเลือกถูกไหมครับในแต่ละทางเลือ่กนี่จ่ายยังไงตอนนี้
ใช อาผ่านแล้วพอผ่านแล้วเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบพอผ่านแล้วเนี่ยมีผลตั้งแต่วันที่7พฤษภาคม2565ที่ผ่านมาทีนี้บางคนบอกว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาที่ฉันส่งเงินสมทบเต็มล่ะ
อืม
แล้วฉันจะยังไงต่อใช่ไหมคะก็
อ่า การจ่ายเดี๋ยวก่อนครับพี่อ๋อตอนนี้อยากทราบว่าตอนนี้จริงๆที่ลดเนี่ย
อะฮะ
อัตราเดิมเท่าไหร่แล้วตอนนี้เขาต้องจ่ายเท่าไหร่
อ๋ออัตราเดิมของเรามี3ทางเลือกราคาจะอยู่ที่70บาทสำหรับทางเลือกที่1 100บาทสำหรับทางเลือกที่2และก็300บาทสำหรับทางเลือกที่3
ครับ อืม ครับ
ทีนี้เวลาลดลงเนี่ยนะคะเราจะลดลงแบบนี้ค่ะทางเลือกที่1จาก70บาทจะเหลือเพียง42บาทค่ะ
อืม
ทางเลือกที่2จาก100บาทก็จะเหลือเพียง60บาทค่ะ
ครับ
แล้วก็ทางเลือกที่3จาก300บาทก็จะเหลือ180บาทค่ะ
โอเคชัดเจนนะครับถามต่อครับพี่อ๋อในกรณีที่ผู้ประกันตนมาตรา 40เนี่ยเขาจ่ายเงินสมทบไปในอัตราเดิมอย่างที่ผมบอกไปก็คือตั้งแต่เดือนกุมภามาจนถึงเดือนเมษายนเนี่ยจ่ายในอัตราเดิมในขณะที่เราบอกว่าเราลดเงินสมทบเนี่ย
ค่ะ
เขาจ่ายเกินไปแล้วจะยังไงครับอย่างนี้
ค่ะ ทีนี้พอผู้ประกันตนเนี่ยค่ะที่ผ่านมาคือกุมภามีนาเมษารวมทั้งบางคนที่ก่อนวันที่7พฤษภาเนี่ยก็มีการส่งเงินสมทบมาแบบในอัตราที่ได้กล่าวไปก็คือ70บาท100บาทหรือ300บาทแล้วแต่ทางเลือกนะคะ
ครับ
เราก็จะทำให้เราต้องมีการเท่ากับสำนักงานประกันสังคมเก็บมาเกินเพราะฉะนั้นเมื่อเกินก็ต้องทอนกลับไปก็คือเป็นการคืนเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนกลุ่มนี้ค่ะที่ได้จ่ายมาแล้ว
อืม ครับ ขอคืนได้ใช่ไหม
ขอคืนได้ค่ะ
แล้วในการขอคืนเงินสมทบเนี่ยผู้ประกันตนเขาจะต้องทำยังไงครับ
อันนี้สำคัญมากเลยค่ะเมื่อมีความประสงค์จะขอคืน
อืม
ก็จำเป็นที่จะต้องยื่นแบบคำขอรับนะคะคำขอคืนเงินเขาเรียกว่าแบบสปส. 1-40/7
อืม
นะคะ 1-40/7
ครับ
เอามาจากไหนคุณโต้ง
อ่า
นะอันนี้แบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านก็สามารถไปดาวน์โหลดนะคะท่านที่สามารถมีคอมพิวเตอร์มีแบบ เขาเรียกอะไรมีเครื่องปริ้นก็ไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม เป็นเว็บไซต์เดียวกับที่เราให้เข้าไปดูข้อมูลข่าวสารนะคะ
ครับ
ก็คือ www.sso.go.th
ครับ
นะคะทีนี้บางคนบอกไม่มีแล้วต้องทำยังไงอันนี้ก็ขอรับแบบคำขอได้ทั่วประเทศค่ะ
อืม ไปที่
ได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ
ครับอันนี้คือการที่จะยื่นนะครับท่านผู้ประกันตนนะครับสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ทางเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมที่ www.sso.go.th แบบฟอร์มสปส 1-40/7 นะครับตอนนี้อาจจะเห็นที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับแบบฟอร์มสปส 1-40/7 นะครับทีนี้มาต่อกันที่ถ้าเกิดว่าเขาโอเคดาวน์โหลดแบบฟอร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะไปยื่นอ่ะจะยื่นยังไงช่องทางที่จะไปยื่นไปที่ไหน
อ๋อ
ต้องไปที่สำนักงานจำเป็นไหมต้องไปที่สำนักงานประกันสังคม
อ๋อ ไม่เลยค่ะทางเลือกที่1มีทางเลือกอีกทางเลือกที่ 1นะคะก็คือสามารถที่จะส่งไปรษณีย์ไปกับ
อืม
ไปที่สำนักงานประกันสังคมได้ทุกแห่งทั่วประเทศนะคะเช่นถ้าเกิดว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยเคยสมัครไว้ที่เขตพื้นที่7นะคะแล้วต่อมาเนี่ยตอนนี้ย้ายมาขายของย้ายภูมิลำเนาหรือย้ายแค่สถานที่ขายของแล้วก็สะดวกที่จะยื่นในเขตพระประแดง
อืม ครับ
ก็สามารถที่จะยื่นที่สำนักงานประกันสังคมส่งไปรษณีย์นะคะไปรษณีย์เนี่ยถ้าจะให้ดีดิฉันขอให้เป็นไปรษณีย์ตอบรับนะคะแล้วก็เอกสารที่จะประกอบเมื่อกี้ที่คุณโต้งถามใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
ก็เรื่องของเอกสารที่ประกอบก็จะประกอบไปด้วยสำเนาสมุดบัญชีเงินฝาก
อืม
นะคะที่เป็นชื่อของผู้ประกันตนที่จะขอรับเงินคืนนะคะแล้วก็แนบมาเดี๋ยวเราจะโอนเงินผ่านไปตรวจสอบข้อมูลว่าท่านส่งเงินมาแล้วตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเมษา
ครับ
หรือพฤษภาด้วยแล้วแต่กรณีบางคนอาจจะยังไม่ส่งหรือบางคนส่งล่วงหน้ามาแล้วเรายังไงเราก็จะคืนให้นะคะ
อืมอืม อืม
เราก็จะคืนให้ตามสัดส่วนที่ได้จ่ายเงินสมทบเข้ามาเกินไปเกินที่เราเก็บเต็มจำนวนเอาไว้แล้วเราจะหักกบลบหนี้ให้แล้วเราก็จะคืนให้
อืม
นะคะโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารค่ะ
ครับธนาคารที่จะยื่นมีธนาคารอะไรบ้างครับพี่อ๋อครับ
อ๋อ อันนี้สำคัญเลยสำคัญเลยค่ะธนาคารที่เราใช้อยู่ก็เป็นธนาคารเดียวกับที่เวลามาขอรับเงินต่างๆเงินประโยชน์ทดแทนต่างๆของมาตรา 40 นะคะเราก็จะคืนไปในธนาคารเดียวกันก็ได้แต่กรุงไทยกรุงศรีอยุธยานะคะธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่ใช่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็คือธกส
อืมอืม อ่าครับ
นะคะ
ก็แนบไป
ซีแบงค์ย้ำอีกที
4แบงก์อะไรนะอีกชัดๆอีกทีหนึ่ง
ซีแบงค์ ชัดๆนะคะ
อ่า
1 ธนาคารกรุงศรีอยุธยา 2 ธนาคารกรุงไทย 3 ธนาคารออมสินและ 4 ธนาคารธกสค่ะ
ครับก็คือแนบไปนะครับใน4ธนาคารที่พี่อ๋อบอกไปท่านที่จะยื่นขอรับเงินคืนของมาตรา40นะครับทีนี้พี่อ๋อหลายคนก็ผมว่าแอบกังวลผมยังกังวลนะ ในส่วนของการเป็นผู้ประกันตนก็คือว่าแอบกังวลว่าในกรณีที่สำนักงานประกันสังคมเนี่ยมีการลดเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนแต่สิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้รับพี่อ๋อ
ว่าประเด็นไหนเอ่ย ค่ะ ค่ะ อ๋อบางคนก็มีคำถามเริ่มมีคำถามก็สอบถามเข้ามาก็ถามน้องๆอยู่ว่าคำถามช่วงนี้คืออะไรอะไรที่ฮอตฮิตก็เรื่องนี้แหละค่ะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา
มันจะลดลงไปไหมลดลงไปไหม อ่า อืม
40 แล้ว สิทธิประโยชน์จะลดหรือเปล่า
ใช่ครับ
ไม่ลดค่ะลดแค่เงินเพื่อนะคะย้ำอีกทีเพื่อให้มีสภาพคล่องทางเศรษฐกิจมีเงินออกไปหมุนเวียนที่จะใช้จ่ายเพราะฉะนั้นสิทธิประโยชน์ยังคงเดิมนะคะสิทธิประโยชน์ยังคงเดิม
อืม อืม ครับ อ่าแล้วในส่วนของสิทธิประโยชน์ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจสมัครเข้ามาที่ ประกันสังคมมาตรา 40เนี่ย สิทธิประโยชน์เนี่ยมันแบ่งกันยังเห็นบอกว่ามี3ทางเลือก1 2 3 สิทธิประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับพี่
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ถ้าคืออย่างนี้ถ้าเป็นทางเลือกที่1นะคะถ้าวันนี้สมัครแล้วจ่ายเงินเลยจะจ่ายเพียง42บาทแล้วได้รับความคุ้มครองกรณีเจ็บป่วย
อืม ครับ
นะคะกรณีทุพพลภาพแล้วก็กรณีเสียชีวิต
อืม
นะ
ครับ
อันนี้จ่ายเพียง42บาท
42 บาทครับ
นะคะกรณีที่2ทางเลือกที่2จ่ายเงินเพียงนะคะจ่ายเงินเพียง60บาทจะได้รับความคุ้มครองจากเมื่อกี้3กรณีที่กล่าวไปนะคะได้แก่กรณีเจ็บป่วยที่เราจะจ่ายเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้
ครับ ครับ
เราจะจ่ายเงินกรณีนะคะเราจะจ่ายเงินกรณีของ เจ็บป่วยทุพพลภาพแล้วก็กรณีเสียชีวิตแล้วก็เติมมาด้วยนะคะเติมมาด้วยในกรณีของ
อืม
เรื่องของชราภาพนี่คือทางเลือกที่2บวกเพิ่มมาอีก1 กรณีเป็น 4กรณีค่ะบวกเพิ่มเรื่อยๆจ่ายแค่60บาท
ชราภาพ อ่า เป็น 4 กรณี อ่าครับ 60 บาท
60บาททางเลือกที่2พอทางเลือกที่3นะคะสิทธิประโยชน์ที่จ่ายเพียง180บาทได้อะไรจาก 4กรณีที่กล่าวมากันนะคะก็คือกรณีเจ็บป่วยที่เป็นจ่ายเงินทดแทนการขาดรายได้ก็จะมีกรณีของ
อืม
ทุพพลภาพนะคะกรณีของเสียชีวิต
ครับ
กรณีของ ชราภาพบวกเพิ่มค่ะเป็น 5กรณีที่5คือกรณีสงเคราะห์บุตร
อืม ครับ
นะคะคือจ่ายเงินเพิ่มก็หมายถึงจ่ายเพิ่มตามทางเลือกสิทธิประโยชน์ก็บวกเพิ่มตามทางเลือกแต่ช่วงเวลานี้สิทธิประโยชน์จะเกิดขึ้นทันทีเมื่อท่านสมัครและส่งเงินสมทบในเดือนแรกเลยนะคะ
อาๆครับ อืม ขึ้นอยู่กับทางเลือกที่เราจะเลือกว่าจะสมัครทางเลือกที่ 1 2หรือ3ก็ตามแต่เราจะสะดวกเลยชอบแบบไหนก็เลือกเลย
ใช่ ย้ำ ใช่ย้ำว่าสิทธิประโยชน์ไม่ลด
อา
ลดแค่เงินสมทบค่ะ
อา ครับ สิทธิประโยชน์ไม่ลดนะครับชัดเจนนะครับไม่ลดแต่ว่าลดแค่เงินสมทบแต่ว่าสิทธิประโยชน์ไม่ลดแน่นอนครับ
ใช่ใช่
ทีนี้ ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรายการทาง Facebook Live หรือว่าช่องทาง TikTok นะครับถ้าเกิดว่าท่านมีข้อสงสัยนะครับตอนนี้ส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคำถามที่ทุกคนมีข้อสงสัยอยู่ตอนนี้แหละเดี๋ยวมาถามกันแล้วมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับผมก็อยากรู้เหมือนกับท่านนี่แหละแต่ว่าตอนนี้เรามีคนมานั่งตอบให้เราแล้วถ้าเกิดว่าท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการประกันสังคมในมาตรา
อ่าฮะ
40 ตอนนี้
ค่ะ
เรื่องของการลดเงินสมทบ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะหยิบคำถามที่ท่านถามเข้ามาเนี่ยมา
ค่ะ
ให้ทางพี่อ๋อเป็นคนช่วยตอบเป็นคนที่จะช่วยไขข้อสงสัยที่เราสงสัยกันอยู่ในตอนนี้เนาะ
ได้เลย ได้ค่ะได้ได้ได้ ได้เลยค่ะ
ซึ่งในเรื่องของการตอนนี้ก็มีการลดเงินสมทบก็อย่างที่ว่าแหละ
ใช่ใช่
หลายคนก็แอบกังวลอย่างที่ผมบอกไป
อ่า
ถ้าเกิดว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็
จะลดไหม
เมื่อกี้ที่ข่าวแรกที่คุณธรรมนูญกล่าวไปอะนะที่คุณโต้กล่าวไปเรื่องของ
อืม
fake news
ครับ
โอ้โหจริงๆแล้วเมื่อเช้าเนี่ยพอได้ยินข่าวอย่างเงี้ยก็เข้าไปดูไม่ใช่ข่าวของเรานะดูข่าวที่เขาโปรยเอาไว้ในสื่อออนไลน์ปรากฏว่าถ้าเข้าไปคลิกเข้าไปอ่านน่ะบรรทัดท้ายๆถึงจะบอกว่าซึ่งเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
อืม อ้าว
ทีนี้ถ้าเกิดบางคนเนี่ยอ่านแค่หัวข่าวก็เข้าใจผิดได้นะคะแล้วก็มันก็จะทำให้เกิดความเสียหายก็คือเกิดความคาดหวังแล้วก็เสียหายก็ต้องขอย้ำอีกทีว่าวันนี้สำนักงานประกันสังคมยังไม่มีโครงการที่จะแจกเงินนะคะตอนนี้เป็นเรื่องของการที่จะลดเงินสมทบแต่เพียงสำหรับมาตรา 40 เป็นเรื่องของลดเงินสมทบอย่างเดียวค่ะ
อืมแล้วทีนี้ผมสงสัยอีกนิดหนึ่งพี่อ๋อที่บอกว่าในเรื่องของมาตรา 40 เนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจผิดเหมือนผมก็ได้บอกว่า
อ่าฮะ
เอ๊ะคุ้มครองในเรื่องของการเจ็บป่วยเจ็บป่วยนี่คือหมายถึงว่า
อ๋อ
ถ้าเราเจ็บป่วยปุ๊บไปนอนโรงพยาบาลเหมือนกับคนที่เป็นมาตรา 33 มาตรา
อ่า
39 ใช่หรือไม่ใช่ผมเข้าใจผิดไหม
ค่ะ คืออย่างนี้คุณต้องเข้าใจถูกแต่ว่ายังไม่ทั้งหมดคืออย่างนี้ค่ะมาตรา33กับ39คือคนทำงาน
อืม
หรือคนที่เป็นหรือคนที่ส่งต่อหลังจากนี้เขามีบัตรเขามีการเลือกโรงพยาบาลแต่มาตรา40เนี่ยใช้ทางเลือกของใช้การใช้โรงพยาบาลที่ทำการรักษานะของ สิทธิ์บัตรทอง
ครับ
สิทธิ์บัตรทองหรือสิทธิประกันชีวิตแล้วแต่ท่านจะมีแต่สิทธิบัตรทองจะเป็นสิทธิมาตรฐานที่คนไทยทุกคนจะมีอยู่แล้วสำหรับคนที่ไม่มีสิทธิราชการไม่มีสิทธิประกันสังคมก็จะใช้สิทธิบัตรทองซึ่งมาตรา 40 จะอยู่คนกลุ่มนี้
อืม
นะคะพอได้มาตราพอได้ รักษาพยาบาลเนี่ยอ้าวแล้วประโยชน์ทดแทนที่บอกว่าทุกทางเลือกเลยมีกรณีเจ็บป่วยเราจ่ายอะไร
อา
จ่ายเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ค่ะจ่ายเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้เวลานอนโรงพยาบาลเวลานอนโรงพยาบาลตั้งแต่1วันขึ้นไปถึงจะจ่ายเงินให้นะคะให้กับผู้ประกันตนให้กับผู้ประกันตนนะคะโดยทางเลือกที่1เนี่ยถ้านอนโรงพยาบาลตั้งแต่1วันขึ้นไปเป็นผู้ป่วยในนะคะผู้ป่วยในคือต้องนอนนะค้างคืน
อืม ครับ อา
นะไม่ใช่ observe อาการนะต้องนอนค้างคืนเลยนอนตอนนี้แล้วตื่นออกมาตอนเช้าออกเที่ยงอีกวันนึงเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่าผู้ป่วยใน
ครับ
นะคะทุกทางเลือกจะได้วันละ300นะคะวันละ300บาทขณะเดียวกันนะคะถ้าเกิดว่าเป็น
อืม
แบบ ถ้าติดโควิดอันนี้เห็นภาพชัดเจนถ้าติดโควิดแล้วไม่ได้นอนโรงพยาบาลแต่ให้กักตัว
ครับ
ก็คือเป็นผู้ป่วยสีเขียว
อืมๆ
ใช้การรักษาคือบัตรทองเหมือนเดิมค่ะ
อา
การรักษาคือบัตรทองเหมือนเดิมแต่ว่าใบรับรองแพทย์มาเราจ่ายเป็นนะคะเราก็จ่ายให้แต่อันนี้จ่ายน้อยกว่าไม่จ่ายน้อยกว่าคนไข้นอก
อืม
ไอ้คนไข้ในที่นอนโรงพยาบาลคือวันละ300ใช่ไหมอันนี้เราให้วันละ200บาทนะคะแล้วก็ไม่เกิน
อืม ผมเห็นพี่อ๋อผมเห็นมีคนหนึ่งพี่คนหนึ่งถามมาบอกว่าอ้าวทำไมเขาติดโควิดได้แค่200เงินทดแทนได้แค่200 อะ
แสดงว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียวแล้วนอนที่บ้านเป็น
ยังไงอะ อืม
Home Isolation
อืม
Home Isolation พูดภาษาอังกฤษเดี๋ยวจะงงบางท่านงงคืออะไร
ครับ
Home Isolation นั่นก็คือนอนโรงไม่ได้นอนโรงพยาบาลแต่นอนที่บ้านแล้วพักรักษาตัวที่บ้าน
อ๋อรักษาที่บ้าน
ใช่
อืม
ใช่ค่ะใช่
ก็คือจะได้200มันต่างกันใช่ไหมว่าถ้าเกิดนอนโรงพยาบาลได้ 300
ใช่ใช่
การจ่ายยังไงนะครับ
ก็คือมีใบรับรองแพทย์ใบรับรองแพทย์จะบอกว่าหยุดพักรักษาหยุดพักรักษาตัวในโรงพยาบาลระหว่างวันที่ถึงวันที่
จบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับข่าวประกันสังคมคลิปสัมภาษณ์เสียงหัวข้อการขอคืนเงินผู้ประกันตนเงินสมทบม40ที่เรานำมาฝากกัน ทุกๆท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ